ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกประจำในวันพุธที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย นะ เพราะว่าฤกษ์ล่างเสีย นะครับ ให้เลิกไม่ได้ในดวงชะตา แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับนะ เอ่อ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น สิบห้า ค่ำ ความฝันจะเป็นจริง นะ ใน สิบ วันข้างหน้านับตั้งแต่วันที่ฝัน ก็ขอให้โชคดีนะครับ เอ่อ ฝันว่าได้เงินก็ได้เงิน ฝันว่าได้ทองก็ได้ทอง นะ อันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว โอกาส ของนักเสี่ยงโชค นะ คุณจะมีโชคลาภรอยเท่าไหร่เงินทอง นู่นนี่นั่นก็เตรียมตัวแล้วกัน พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ นะครับ บุญกุศลจะช่วยคุณเนี่ยมีโชคลาภและความสำเร็จ นะ เอ่อ ชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณก็อย่าลืมนะ สวดมนต์เยอะๆทำบุญเยอะๆช่วงเดือนสองเดือนเนี่ย มันเป็นช่วงที่ดีมากของชาวราศีพิจิก นะครับรวยทรัพย์รวยโชคก็เอาไปเลยเต็มที่ ทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับในดวงชะตา นะเอ่อท่านใดสนใจดูดวงก็ติดต่อมาได้ นะครับเสริมดวงชะตาต่างๆนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะ สาธุอธิษฐานนะครับ สำเร็จรวย เออคุณสำเร็จนะ ขอเงินได้เงิน ของานได้งานขอคู่ได้คู่ขอขอให้สมหวังแล้วกัน ได้เซียมซีใบที่ห้าสิบเอ็ด โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งเนี่ยไม่เป็นไปดังที่ท่านคิดสักเท่าไหร่นะครับท่านจะต้องใช้ความเพียรความพยายามต่อไป นะรอคอยเวลานะครับซึ่งเมฆฝนก็จะเคลื่อนออกไปแสงทองก็จะสว่างไสว นะครับสามีภรรยาก็อาจจะมีปัญหาลิ้นกับฟัน นะต้องระมัดระวังปัญหาซึ่งจะเกิดจากผู้หญิง ระวังมีภัยนะครับมีอุปสรรคต้องระวัง นะสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังมีอุปสรรคไม่ค่อยสมหวังนะครับ พูดถึงความรัก ในช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเข้ามานะขอให้อดทนรอคอยต่อไปสักระยะหนึ่งถึงจะดี มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงเวลานี้ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักนะครับ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ คะแนนสอบของคุณก็ไม่ดีนัก ในเรื่องของคะแนนสอบ นะพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับเออคุณก็มีโอกาสรักษาได้ นะขอให้รักษาให้เต็มที่โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคเพศสัมพันธ์มดลูกหน้าอกกระเพาะอาหารลำไส้ ต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตา นะโอเคนะครับเออนะไกลแล้วหลายคนมาบอกว่า ไกลรัฐบาลแล้วเศรษฐกิจจะได้ดี นู่นนี่นั่น ใช่ไหม รัฐบาลจะมีคอรมอชุดใหม่ นะครับเออคือถ้ารัฐบาลใหม่เนี่ยถ้าคุณจะรอดเนี่ย นักการเมืองหรือคอรมอเนี่ยต้องไม่มีมลทินนะ มีมลทินหรือเปล่าไม่รู้ นะ เออ เขาเรียกว่ามีแผลใช่ไหม มีแผลที่จะให้ฝ่ายค้านขุดแซะ นู่นนี่นั่น เห็นได้ข่าวว่าเพื่อไทย ให้กระทรวงมหาดไทยกับภูมิใจไทยโอ้โห คิดได้ยังไงวะเนี่ย เออ ถ้าให้สักขนาดนี้ไม่ให้นายกไปเลยล่ะ ใช่ไหม มหาดไทยเนี่ยรองจากคือใหญ่ที่สุดรองจากนายกอ่ะ เออ ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะไปให้นู่นนี่นั่นใช่ไหม และภูมิภูมิใจไทยก็มีปัญหาเรื่องประเด็นที่ตอนนั้นคุณชูวิทย์มาพูดอะ ไอ้เรื่องอะไรนะ ที่ดิน เขากระโดงใช่ไหม คุณว่าครบนี่จะรอดไหมเนี่ย เวลาขึ้นสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เออถ้าจะรอดเนี่ยต้องต้องขาวสะอาดบริสุทธิ์ นะไม่มีมลทินเออเขาก็จะได้ไม่ต้องมาขุด อะไรมาพูดนู่นพูดนี่นั่นใช่ไหม แต่น่าเป็นห่วงนะ คือมีอาจารย์ก็ท้าอาจารย์ก็เคยทายว่า นับจากราหูเนี่ยปีครึ่ง หรือสองปีอ่ะเต็มที่ นะเอาเอาครึ่งหนึ่งก็ให้โอกาส เออแต่ นักพยากรณ์บางส่วนหรือในสมาคมโหรแห่งประเทศไทยเนี่ย นะคือบางทีก็บอก ปีเดียว <laughs> ปีครึ่ง อยู่ในเรทเนี้ย หนึ่งปีปีครึ่ง ถ้าเต็มที่ก็สองปีอะนะ แต่แต่ก็มีนะบางคนบอกไม่ถึงปีมันก็ แหม เดี๋ยวนี้นะ เออเขาเรียกว่า หมอดูสมัยนี้ก็มีการเมืองนะ เออฝ่ายไหนฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ใช่ไหม คือมันต้องเป็นกลางอะทายตรงๆ คือไปได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ เต็มที่นะเขาก็คือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ สวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับว่าดวงชะตาของคุณประจำในวันพุธนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนสีที่ควรเว้นในวันนี้นะครับให้ควรเว้นสีชมพูนะสีชมพูไม่ดีเพราะว่าเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับสีที่ดีก็จะมีสีเขียวสีฟ้าสีดำแล้วก็สีส้ม นะครับสีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับก็คือสีดำนะครับสีทองเสริมด้วยสีโกโก้ได้นะครับเออแล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็คือทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออก เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันพุธนะจะดีหรือไม่ดีถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่จะเปลี่ยนในวันนี้จะดีหรือไม่นะครับงั้นตามดวงชะตาในวันพุธนี้ถือว่ามีสุขมากนะครับต่อมาพูดถึงการสระผมในวันนี้จะดีไหมนะครับสระผมในวันพุธจะเป็นความไม่ดีนะครับ ตัดผมใหม่ในวันพุธนะครับจะเกิดทะเลาะวิวาทไม่ดีนะตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดีนะครับในดวงชะตาต่อมานะครับมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะประจำในวันนี้ซึ่งเป็นกาลีสัญจรนะครับว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังนะครับผู้ชายหรือผู้หญิงนะซึ่งเป็นคนผิวสองสีรูปร่างท้วมเล็กน้อยนะครับพูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงหรือพูดไม่เพราะ นะมักจะสร้างปัญหาทำความเดือดร้อนสร้างความเสียหายกับเจ้าชะตาหรือเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังของเจ้าชะตาซึ่งมีมากจนเกินไปในบางครั้งก็อาจจะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นนะครับหรือเพราะการใช้คำพูดที่ไม่ค่อยรู้จักกาลเทศะของเจ้าชะตาจะทำความเดือดร้อนความเสียหายมาถึงตัวของเจ้าชะตาให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันอังคารในวันนี้ดาวอังคารเสียเป็นกาลกิณีสัญจรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนอย่าใช้อารมณ์นะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับซึ่งเป็นสีประจำวัน นะถือว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภหรือได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆทั้งในด้านของความเชื่อนะครับความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือทุกเรื่องจะนำผลประโยชน์และการตอบรับที่ดีมาให้กับเจ้าชะตาต่อมานะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งมีเข้ามารวดเร็วจนในบางครั้งเนี่ยแทบตั้งตัวไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆต้องมีสติเข้าไว้นะครับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้หรือดวงชะตาคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องให้คิดมากอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักหรือเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับต่อมาเลยครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงนะหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นคนที่เรียบร้อยให้การช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้านลักษณะผู้ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนที่รูปร่างผอมบางใบหน้ารูปไข่ผิวขาวหรือขาวเหลืองหรือผิวสองสีก็ได้นะครับต่อมานะครับดวงชะตาคนที่เกิดในวันพุธนะถือว่าเจ้าชะตาในวันนี้จะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมหรือคนรอบข้างมากขึ้นนะครับจะมีการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาหรือเอกสารต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังปัญหาโรคพยาธิต่างๆนะถือว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคเก่าๆที่เคยเป็นอยู่แล้วหายไปแล้วก็มีโอกาสกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับปัญหาโรคกระดูกภูมิแพ้แล้วก็ปวดตามข้อต่างๆด้วยนะครับต่อมาดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะสังคมคนรอบข้างจะให้ความศรัทธาเชื่อถือในความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาส่งผลให้มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานมียศศักดิ์ที่ดีขึ้นมีคนให้ความเคารพยำเกรงเจ้าชะตาเป็นอย่างดีนะครับต่อมามาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น แม้การเงินบางส่วนเนี้ยนะครับจะยังไม่ตกถึงมือของเจ้าชะตาก็ตาม อย่างเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของการสั่งจ่ายเช็คล่วงหน้า หรือจะเป็นเครดิตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งยังไม่สามารถขึ้นเงินได้ก็ตามนะครับ แต่เจ้าชะตาก็จะได้รับเงินนั้นแน่นอนนะครับ แม้จะช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ หรือเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัว มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่ง ให้ร่างกายตัวเองดูดีและทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงเคล็ดลับแห่งความร่ำรวย ซึ่งจะมีโชคใหญ่ในชันษาประจำวัน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมในวันนี้สีที่นำโชคลาภให้กับคุณก็คือ สีดำสีทองสำริดสีโกโก้นะครับ และตัวเลขที่จะนำโชคลาภให้คุณก็คือเลขแปดเพราะเป็นสีประจำวันนะครับ และเลขรองลงมาก็คือเลขหกนะครับ ซึ่งเป็นมูลละประจำวันนะครับ หมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตานะครับ มาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวประจำในวันนี้กันเลยนะครับ ดวงดาววันที่สามสิบก็จะมีดาวพระจันทร์ย้าย สิบโมงห้านาที นะจันทร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุม เล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับ มีโอกาสได้การติดต่อสื่อสารต่างๆ มีลาภปาก นะแล้วจันทร์ทับดาวเสาร์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาก็ระวังอาจจะมีปากเสียง มีเรื่องทะเลาะกับเพื่อน มีเรื่องวิวาทะ ระวังโจรภัยปัญหาทางด้านสายตาเนี่ย ต้องระมัดระวัง นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาเริ่มต้นที่ราศีจับ เริ่มชาที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงชะตาของคุณเนี่ยชีวิตก็จะมีความมั่นคงที่ดี นะครับ แต่ดวงคุณเนี่ยตนุอยู่ในภพอาลี ต้องระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ อุบัติเหตุก็ขับรถอย่าประมาทนะ แต่ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ย ดาวพระศุกร์เนี่ยการเงินก็จะไหลเข้าบ้าน นู่นนี่นั่นนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็จะดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตา ตัวเลขของคุณก็คือหกสี่นะครับ ต่อมา ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวพระศุกร์ของคุณเนี่ยก็เป็นปฐุมเกณฑ์ วันนี้ชีวิตคุณก็มีความมั่นคงที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ดาวคู่ก็อยู่ภพปุตตะ นะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะครับ กับคู่ครอง ในเรื่องของงานก็ยังเป็นวินาศอยู่ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับ เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆนะเอ่อแล้วก็ตัวเลขก็คือห้าสี่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการงานนะบริการ service mind ต่างๆ การดูแล หรือการเอาใจใส่ในอาชีพการงานของคุณเนี่ย ถือว่าเป็นผลดี นะครับ การงานวันนี้ก็ดีสำเร็จมีคนเชื่อถือให้ความเกรงอกเกรงใจในเรื่องของงาน ความรักก็มีความสุข นะส่วนดาวการเงินคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หญิง มักเป็นส่วนใหญ่ในดวงชะตานะครับ ตัวเลขของคุณก็คือแปด สองนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยน่าน่าสงสารนะ คืออาจารย์เห็นมาหลายดวงชะตาแล้วนะคุณคุณมีดาวคู่ครองซึ่งเป็นดาวเสาร์ สาวเป็นดาวเสาร์เป็นบาปเคราะห์ เป็นคู่เวรคู่กรรมโดยแท้นะในดวงชะตาของคุณเนี่ย เพราะหลายคนเนี่ยมีปัญหาเยอะ ตั้งแต่เสาร์ที่อยู่ในราศีธนูนับถอยหลังไปเนี่ย นะครับช่วงก็เท่าไหร่เนี่ย อ่าสี่ปีที่แล้วสี่ห้าปีใช่ไหม เออสองปีครึ่งมาอยู่มังกรสองปีครึ่งแล้วจะสองปีครึ่ง โอ้ จังหวะความรักคุณเนี่ยไม่ดีเลยมาหลายปีร่วมแปดปี ตั้งแต่เสาอยู่ธนู นะครับและใครเนี่ยนะ ละทั้งสิบสองละสิบเอ็ดราศีเนี่ย ถ้าคุณมีคู่เป็นคนราศีกรกฎเนี่ย แหม ชีวิตมัน ช่างบัดซบโดยแท้มีไหมใครที่แบบว่ารอดพ้นปลอดภัย นะไม่เหนื่อยลากเลือด โอ้อาจารย์เห็นดวงชะตาเนี่ยมันเละเทะมากเลยนะ จะหย่าก็หย่าไม่ได้ เออหย่าก็หย่าไม่ได้เพราะไม่มีที่ไป คือบางคนบางคนรวยไม่มีปัญหาหรอก แต่คนไม่มีอะสิ ไม่กล้าหย่าเพราะไม่รู้จะไปไหน <laughs> ความรักก็ทุกข์ทรมานขมขื่น โอ้โห แหม ชีวิตนะแต่อย่างเดียวก็ต้องทำบุญนะสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีสุด เพราะดวงคุณเนี่ยความรักไม่ค่อยดีไม่ต้องไปคาดหวังถ้าดีจริงก็คือปีหกแปดไปแล้ว หลังพฤษภา นะคือในดวงชะตาของคุณเนี่ยตัวเลขก็คือห้าเก้าจะนำโชคลาภมาให้ นะครับดาวศุกร์ก็มาทับกลุ่มลัคนาคุณอยู่แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะ เออก็เอาใจช่วยชาวราศีกรกฎให้ผ่านพ้นไปได้ นะครับ ต่อมา ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย ในเรื่องของ การงานเนี่ย นะดาวศุกร์ก็เป็นวินาศครับ ฉะนั้นการงานไม่ต้องรีบร้อนอยู่เบื้องหลังถึงจะดี นะส่วนด้านการเงินการทองก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามามีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารธุรกรรมต่างๆในด้านของความรักเนี่ยนะครับคู่ครองดาวคู่ก็อยู่ในภพสู่พระ นะคู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลดีในดวงชะตาจะนำโชคลาภมาให้ ตัวเลขของคุณก็คือหกสองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักคุณเนี่ยพฤหัสก็เป็นมรณะไม่ค่อยดี พยายามอยู่ให้ห่างเข้าไว้ดีสุด นะครับในเรื่องของการงานเนี่ย นะพุธก็เป็นวินาศส่วนการเงินก็เริ่มดีขึ้นงั้นเงินคุณจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะของชาวลัคนาราศีกันพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เพราะการเงินจะเข้ามาโดยง่ายอย่างไม่คาดฝัน นะตัวเลขก็คือหกสอง ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลถือว่าจังหวะชีวิตคุณให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุได้หนึ่งเลือดหกล้ม นะครับเกิดจากความประมาทของตัวเองนะในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่ดีในดวงชะตาของคุณการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ความรักไม่ค่อยดี นะครับคุณในช่วงนี้เนี่ยการงานดีนะ มุ่งเน้นลุยงานให้เต็มที่ตัวเลขก็คือหกแปดนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของการทำงานดีนะครับมีลูกค้าติดต่อมานะสินค้าดีไม่ได้มีอุปสรรคอะไร นะครับมีงานเข้ามามีลูกค้าแล้วกัน ในดวงชะตาเนี่ย ดาวศุกร์ก็อยู่ภพสู่พระคุณก็จะมีความสุขไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีตัวเลขก็คือแปดศูนย์นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูถือว่าดวงชะตาคุณทำอะไรไม่ค่อยดังใจเพราะคุณมีอะไรเหนี่ยวรั้งไว้อยู่ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ งานมีอุปสรรคติดขัดมีเงื่อนไข บางคนติดขัดด้วยเวรกรรมโดยแท้ เออมันดึงดวงไง นะอย่างที่บอกเนี่ย ราศีธนู ช้ำทรมานใจมาหลายปี นะครับร่วมเจ็ดปี บางคนก็ยังไม่ดีมีมีปัญหาและบางคนหนักไปกว่านี้อีก มีคู่เป็นกรกฎ <laughs> แม่มันไม่ไหวอ่ะ อ่าแล้วไม่ยอมหย่าด้วยหย่าเพราะหย่าแล้วไม่มีที่ไปอ่ะเนี่ยคือเหตุผลนะ เขาบอกว่างี้ ไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหม เพราะ <laughs> มันก็ดึงดวงดึงกันไปดึงกันมา ไม่จบไม่สิ้น บอกว่าสวดมนต์ได้ไหม ไม่สวด ก็พาคู่คู่ให้คู่ไปบวชนะคู่ไม่บวช <laughs> เอ้าสวดมนต์สักนิดนึงนะคู่ไม่ชอบสวดมนต์เออ ก็ไม่รู้จะยังไงอะนะ <laughs> ทำใจแล้วกัน ก็ขอให้โชคดีนะคือบางคนนะถ้าราศีธนูบางคนดีก็ดีใจด้วย ไม่มีปัญหา นะตัวเลขของคุณเนี่ยก็คือ อ่ามีเก้า แล้วก็มีแปดนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับก็จะมีการติดต่องานเข้ามานะระวังคำพูดเอกสาร นะครับแต่อริศัตรูก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะการเงินก็จะมีรายได้เข้ามาที่ดีมีโชคลาภเข้ามาตัวเลขคือหนึ่งห้านะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม <coughs> ชาวราศีกุมเนี่ยในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ครับขอแห้งเลยนะ พูดเยอะนะ กุมเสาทับ <laughs> ใกล้แล้ว <laughs> บางคนไม่รู้ยังไงนะได้ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าดีก็ดีนะการงานก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะกรรมะมรณะนะ มันอาจจะพลิกโผก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าดีมีโอกาสได้เงินได้ทอง นะครับความรักคู่ครองก็ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในดวงชะตาตัวเลขของคุณก็คือหนึ่งหก ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนดวงชะตาคุณเนี่ยจะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จสมัครงานก็ได้งาน นะครับส่วนการเงินการทองเนี่ย นะก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะครับต้องระวังปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วน นะคู่ก็ยังเป็นอาริอยู่ ไม่ค่อยดีนะครับต้องระวังในเรื่องของคำพูด นะตัวเลขก็คือสามเก้านะครับ โอเคครบสิบสองราศี เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับ ว่าดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบใบที่สอง ชึบใบที่สามโอเคฮะราศีวีนะครับเริ่มเจ๊งโงซาสี่โงจิกป่วยก็จับ ใบที่หนึ่งที่คุณได้ครับ The Moon นะคือดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ มีเรื่องกังวลใจอยู่นะการงานก็อย่าใจร้อนวู่วามระวังถูกกลั่นแกล้งเรื่องงานการเงินอาจจะถูกโกงเงินได้ ส่วนความรักเนี่ยนะครับคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนต้องมีสตินะ ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สองคุณได้ครับราชินีถือไม้เท้าถือว่าการงานในเรื่องของธุรกิจต่างๆดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับการเงินก็จะมีรายจ่ายอย่างไม่คาดคิด ในเรื่องของความรักคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักด้วยเช่นกัน ต่อมาคนที่ไพ่ใบที่สามคุณได้ครับ <coughs> สิบถ้วยดีมากดวงชะตาคุณจะประสบความสำเร็จทั้งงานเงินความรักชีวิตจะมีความมั่นคงดีขึ้นในดวงชะตา นะครับ <coughs> โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าใครสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ